สวัสดีครับผม meesak pakchaipoom นะครับเป็นอดีตนักจักรยานทีมชาติ วันนี้เย็นสบายมากเลยครับอากาศดีมากวิวสวยมากเลยครับสำหรับภูสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับเป็นยอดเขา คดเคี้ยวลงเหมือนตูดูฟองนะครับในการขับขี่วันนี้เราก็ถือโอกาสนะฮะเอาล้อ Visp ตัวใหม่ล่าสุดเป็นอลูมิเนียมนะครับมาทดสอบกันนะฮะแล้วมาเปิด product ให้ทุกท่านได้รู้จักแน่นอนเลยครับหลายๆคนถามถึงเข้ามาล้อตัวนี้นะครับเป็นล้ออลูมิเนียมที่จะเหมาะกับทุกท่านที่ complete bike ใหม่นะครับที่ซื้อรถมาแล้วเป็นลูกปืนเม็ดแล้วพัฒนาตัวเองมาเป็นลูกปืนเซรามิกนะฮะขอบนี้เป็นอลูมิเนียม 30 มิลแล้วเรามาเปิดกล่องดูพร้อมๆกันครับผม นะฮะ ซูมเข้ามาเลยครับผมเปิดมาปั๊บนะฮะเราก็มีชุดอะไหล่ของเขานะฮะก็คือ rim tape นะฮะโอ้เหนียวแน่นนะฮะแล้วก็จะเป็น ในส่วนของ quick release แกนปลดนะฮะแล้วก็แหวนรอง10 speed นะครับผมทีนี้เรามาดูตัวล้อนะฮะ ในส่วนตัวล้อนะครับโอ้จับครั้งแรกเบามากเลยครับผม ท่าทางจะลงเขามัน <laughs> ขอบ 30 มิลนะฮะเนี่ยดำ เป็น hard anodize นะฮะสีดำเท่มากเลยครับผม บอกเลยฮะ30 มิลแล้วก็ตัวสติกเกอร์เท่จริงๆนะฮะสวยเป็นสี เทาๆบอลนะฮะดูเป็นด้านๆดูล้ำดีดูเท่ดีนะฮะแล้วก็ ซี่ลวด spoke นะครับเป็นของ ฟีล่านะครับผมแล้วก็ตัวดุมนะฮะเห็นชัดเลยครับเป็น laser cut สวยยิงสวยมากๆเลยครับผมเลเซอร์นะฮะ โลโก้เท่จริงๆเลยเรามาดูกันนะครับว่าลื่นแค่ไหน ลื่นจริงๆเลยครับผม ฮะตัวดุมเป็นดุมเซรามิกนะครับผมเยี่ยมนะฮะเบานะฮะ นี้เรามาดูล้อหลังกันครับผม ล้อหลังยกขึ้นมาก็ สวยมากเลยครับโม่เป็นสีแดงนะครับโอ้โหเสียงแกรกเลยเราฟังเสียงพร้อมๆกันครับผม เสียงเพราะจริงๆเลย นะฮะ ดูเลเซอร์นะฮะสวยมากๆนะฮะซูมเข้ามาครับผม งานทุกชิ้นนะฮะเห็นเลยว่าโม่เนี่ย ละเอียดหมดเลยครับผมแล้วก็ซูมเข้ามาดูได้ครับผมว่าตัวขอบล้อนะฮะ30 มิลตัวซี่ลวด aero นะฮะแล้วก็ของฟีล่านะครับผม เป็นดำ สวยมากๆครับเป็น hard anodize นะฮะแข็งแข็งแล้วก็เหนียว งานทุกอย่างดูเนี้ยบดูแน่นดูดีมากเลยครับผมแล้วก็เสียงเพราะนะฮะนี้เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันนะครับว่าในส่วนของ แบริ่งเนี่ยเขาเป็นแบริ่งประเภทไหนนะฮะที่เขาแจ้งมาเป็นเซรามิกนะฮะ ถือว่าล้อที่แจ้งมานะฮะก็คือน้ำหนักอยู่ที่ 1,550 กรัมก็ถือว่าเบามากสำหรับล้ออลูมิเนียมนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดดู นะครับเป็นเซรามิกไหม โอ้โห สุดยอดเลยครับ เป็นเซรามิกเลยนะฮะเยี่ยมมากเลยครับผม นะฮะก็ดีนะครับสำหรับท่านใดที่มี complete bike หรือมีล้อที่เป็นอลูมิเนียมที่ติดรถมาเนี่ยมันก็จะเป็นล้อที่เป็นลูกปืนเม็ดมันไม่ค่อยลื่นฮะพอไม่ค่อยลื่นเนี่ยเวลาการขับขี่เรามันไม่ได้เขารถมันฝืดแต่ถ้าเป็นลูกปืนเป็นเซรามิกนะฮะแล้วเป็นแบริ่งไงฮะมันค่อนข้าง ไหลลื่นแล้วก็ขอบตัวนี้มันจะดีทุกอย่างสำหรับคนขี่ทางราบขึ้นเขาลงเขาเป็น30มิลเนี่ยใช้ได้ทุก ภูมิประเทศนะฮะแล้วก็ลมแรง บนยอดเขาอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีผลนะฮะ ยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีนะครับในการทดสอบลงเขาขึ้นเขานะฮะใน เที่ยวนี้เรามาทดสอบถึงจังหวัดเลยเลยนะครับผมเส้นทางสวยงามมากนะฮะแล้วก็มาแนะนำล้อ product ใหม่ล่าสุดของ Visp นะฮะ ขอบ30มิลนะฮะใครสนใจก็ดูแทนตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ของดีนะฮะแล้วก็น่าจะตอบโจทย์กับทุกท่านที่อยากจะใช้ล้ออลูมิเนียมไม่ว่าแข่งขันฝึกซ้อมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม